สวัสดีค่ะ จะเล่าประวัติวันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทยของทุกปี ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีโบราณ ซึ่งประเพณีนี้ได้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดาในคติฮินดู และมีข้อสันนิษฐานว่าประเพณีลอยกระทงของไทยนั้นมาจากอินเดีย ซึ่งในอินเดียเรียกประเพณีนี้ว่าทีปาวลี สำหรับประเพณีทีปาวลีนั้นเป็นเทศกาลแห่งแสงไฟของศาสนาฮินดู ศาสนาซิกข์ และศาสนาเชน โดยชาวบ้านจะมีการประดับไฟและทีปทั่วทั้งในและนอกบ้านให้สว่างที่สุด ทำพิธีบูชาต่อพระลักษมี เทวีแห่งความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง สำหรับประวัติประเพณีวันลอยกระทงของไทยนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงสันนิษฐานไว้ว่า เดิมทีเดียวเห็นจะเป็นประเพณีของพราหมณ์ กระทำเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือพระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้ถือตามแนวทางพระพุทธศาสนา มีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุฬามณีในชั้นดาวดึงส์ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐาน ณ หาดทรายแม่น้ำนัมมทา สำหรับประเพณีลอยกระทงของไทย ซึ่งมีมาแต่โบราณ สันนิษฐานว่าน่าจะมีตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ตามพระราชนิพนธ์ พระราชพิธี สิบสอง เดือน และตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ได้กล่าวว่า นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมเอกในพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย เป็นผู้ริเริ่มประดิษฐ์กระทงสำหรับลอยประทีปเป็นรูปดอกบัวบานขึ้น ซึ่งคนทั่วไปนิยมทำตามและสืบทอดกันต่อมา นอกจากนั้นในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งยังได้กล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟของกรุงสุโขทัยไว้ว่า เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัย ทำให้ผู้รู้ทั้งหลายสันนิษฐานตรงกันว่า งานดังกล่าวน่าจะเป็นงานลอยกระทงอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนางนพมาศสนมเอกของพระร่วงเจ้ากรุงสุโขทัยได้คิดทำกระทงรูปดอกบัวและรูปต่างๆถวายพระร่วง ซึ่งพระร่วงก็ทรงให้ลอยกระทงตามสายน้ำไหล ในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระร่วงได้ตรัสว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์ วันเพ็ญเดือนสิบสอง ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนมทานที ตราบเท่ากาลประสาน แต่ในปัจจุบันได้มีหลักฐานว่าประเพณีลอยกระทงไม่น่าจะเก่าแก่กว่าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยมีการอ้างอิงหลักฐานจากภาพจิตรกรรม การสร้างกระทงแบบต่างๆ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง จากนั้นในสมัยรัชกาลที่สอง ได้เปลี่ยนแปลงจากการทำจากดอกบัว มาเป็นต้นกล้วย เพราะดอกบัวดังกล่าวหายากและมีน้อยลง จึงได้ใช้ต้นกล้วยทำแทน แต่ว่ากระทงที่ทำจากต้นกล้วยก็ดูไม่สวยงาม จึงได้ใช้ใบตองมาพันตกแต่ง จนกระทงสวยงามและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งของประเพณีลอยกระทง พระยาอนุมานราชธน ได้สันนิษฐานไว้ว่า ต้นเหตุแห่งการลอยกระทงนั้น อาจจะมีมูลฐานเป็นไปได้ว่าการลอยกระทงเป็นคติของชนชาติที่ประกอบกสิกรรม ซึ่งการทำกสิกรรมก็ต้องอาศัยน้ำเป็นสำคัญ เมื่อพืชพันธุ์ธัญชาติงอกงามดี และเป็นเวลาที่น้ำเจิ่งนองพอดี ก็ทำกระทงลอยไปตามกระแสน้ำไหล เพื่อขอบคุณพระแม่คงคา หรือเทพเจ้าที่ประทานน้ำมาให้ความอุดมสมบูรณ์แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ประเพณีวันลอยกระทงได้สืบทอดต่อกันเรื่อยมา จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนขุนนางนิยมประดิษฐ์กระทงใหญ่เพื่อประกวดประชันกัน ซึ่งจะต้องใช้แรงคนและเงินจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงเห็นว่าเป็นการสิ้นเปลือง จึงทรงโปรดให้ยกเลิกการประดิษฐ์กระทงใหญ่เพื่อแข่งขันกัน และทรงโปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์ทำเรือลอยประทีปถวายองค์ละลำแทนกระทงใหญ่ ซึ่งเรียกว่าเรือลอยประทีป ต่อมาในรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ได้ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งปัจจุบันการลอยพระประทีปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงกระทำเป็นการส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัย ประเพณีวันลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีคุณค่าต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และศาสนา และในหลายๆแห่งก็ถือเป็นโอกาสดีในการรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลอง ซึ่งประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่อยู่ควบคู่กับคนไทยมาช้านาน เราในฐานะลูกหลานคนไทยจึงควรช่วยกันรักษาประเพณีนี้ไว้ เพื่อให้การลอยกระทงเป็นประเพณีที่คงไว้ซึ่งความเป็นไทยและความงดงามคงอยู่สืบไปนานเท่านานค่ะ